สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel Gadget DeeDee สำหรับผู้ชมที่ได้ดูคลิปแกะกล่องนะครับ Smart Watch รุ่นล่าสุดของ Fitbit ก็คือ Fitbit Sense ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะได้ทราบเหตุผลที่ผมซื้อเจ้าตัวนี้มาใช้ ก็เป็นเรื่องของการเอามาใช้วัดข้อมูลทางด้านสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ Heart Rate การวัดคุณภาพการนอนนะครับ หรือที่เรียกว่า Sleep Monitoring และอีกหนึ่งฟังก์ชันเนี่ยที่มีมาใน Fitbit ตัวนี้นะครับ คือเรื่องของการวัดตัว ECG หรือวัดจังหวะหรือริทึมการเต้นของหัวใจนะครับ หลังจากที่ผมใช้งานไปเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ บอกตรงๆว่าผมรู้สึกผิดหวังกับ Fitbit Sense ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าฟังก์ชันที่ผมตัดสินใจซื้อตอนแรกเนี่ยนะครับ มันใช้งานไม่ได้ก็คือในเรื่องของการวัด ECG หรือว่าวัดจังหวะการเต้นของหัวใจนะครับ ในตอนที่ผมซื้อเนี่ยเขาเริ่มเปิดใช้ได้ในหลายๆประเทศแล้วทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ รวมทั้งเอเชียบางประเทศ แต่ในไทยนี่ยังใช้วัดไม่ได้นะครับ แต่ล่าสุดนะครับ ผมได้ค้นพบเทคนิคในการทำให้เราสามารถจะเปิดใช้ฟังก์ชัน ECG ได้ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าสำหรับผู้ชมที่ซื้อ Fitbit Sense อยากจะใช้งานฟังก์ชัน ECG เนี่ยทำอย่างไร แล้วก็วิธีใช้ใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ในการเปิด ECG ใช้งานบน Fitbit Sense ในประเทศไทยนะครับ ให้เราเชื่อมต่อมือถือกับ Fitbit Sense ผ่านบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอป Fitbit นะครับ แล้วให้เราไปเลือกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ตำแหน่งที่โชว์รูปโปรไฟล์ก็จะอยู่ทางด้านมุมซ้ายบน แต่ถ้าเป็น Android ก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งอื่นของหน้าแอปก็ได้นะครับ ก็เข้าไปเลือกที่รูปโปรไฟล์ของผมนะครับ แล้วก็เลือก View Your Profile เลือก Personal เสร็จแล้วให้ดูคำว่า Location นะครับ สังเกตนะครับว่าผมเลือกเป็นประเทศเบลเยียม เดิมเนี่ยเป็นประเทศไทยแล้วผมเปลี่ยนเป็นเบลเยียม ที่ต้องเปลี่ยนเป็นเบลเยียมนะครับ เพราะว่า Fitbit Sense เนี่ยเขาเปิดให้ใช้ฟังก์ชัน ECG เนี่ยได้ในหลาย ๆ ประเทศในยุโรปแล้วนะครับ วิธีการแค่เปลี่ยน Location ตรงนี้จาก Thailand ให้เป็นเบลเยียม หรือเป็นประเทศอื่นที่ใช้งานได้แล้วแค่นั้นก็พอนะครับ เราสามารถเข้าไป search ข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของ Fitbit ว่ามีประเทศไหนบ้างที่เปิดใช้ ECG แล้วใน Fitbit Sense นะครับ วิธีการก็เข้าไปอย่างนี้นะครับ เลือก Country นะครับ แล้วก็ Search Country ถ้าเป็น Thailand ก็ search เป็นเบลเยียมแค่นั้นเอง แล้วก็ add เข้าไปแค่นี้ก็จบนะครับ แล้วก็เซฟกลับมาที่หน้านี้ หน้าแรก เสร็จแล้วไปเลือกที่รูป Sense นะครับ รูปนาฬิกา Sense ตรงนี้ เลือกคำว่าแอป ตอนนี้ผมจะอยู่ใน Topic นะครับ หรือหัวข้อว่า My Apps นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยจะเจอคำว่า ECG เพิ่มขึ้นมา ให้เราเลือก install หรือ add application ลงใน Fitbit Sense นะครับ ถ้า set location เป็นไทยอยู่นะครับคำว่า ECG เนี่ยจะไม่โชว์ขึ้นมาเลย แสดงว่าเราไม่สามารถจะลงแอป ECG ได้ใน Fitbit Sense นะครับ พอเปลี่ยนเป็นเบลเยียมหรือประเทศอื่นที่ใช้งานได้แล้ว จะขึ้นแอปขึ้นมาทันที ก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าปัดนาฬิกา เลื่อนมาแบบนี้ จะมีแอป ECG เป็นรูปหัวใจแล้วมีคลื่นหัวใจขึ้นโชว์บนหน้าปัดนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแค่นี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเอามาลงตอนแรกนะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อประเทศเนี่ย พอผมเลือกที่ไอคอนแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือแบบนี้คือสามารถใช้งานได้แล้ว แต่ถ้ายังใช้งานไม่ได้เนี่ยนะครับ เขาจะขึ้นบอกว่าให้เราเข้าไปที่แอป Fitbit นะครับ แล้วให้ไปเลือกที่คำว่า Discover ครับ ถ้าใช้งานได้เนี่ยต้องขึ้นคำว่า Assessment and Report ขึ้นมานะครับ ตอนที่ผมลงมาตอนแรกเลยเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมเลือก ECG แล้วนะครับ แล้วเข้าไปที่แอป Fitbit จะไม่ขึ้นโชว์คำนี้ขึ้นมาเลยคำว่า Assessment and Report นะครับ จะขึ้นมาแค่ Health and Fitness Stat ผมต้องทิ้งไว้เกือบเกือบเจ็ดวันนะครับ แล้วก็เอา Fitbit Sense มาซิงค์ใหม่อีกครั้งหนึ่งกับแอป Fitbit ถึงจะโชว์คำว่า Assessment and Report ขึ้นมา เพราะนั้นสำหรับผู้ที่ลงโดยการเปลี่ยนชื่อประเทศแบบแรกนะครับ ขึ้นแอปแล้วยังไม่ขึ้นโชว์ Assessment and Report ให้ใจเย็นๆนะครับ คุณจะถอด Fitbit Sense เก็บไว้ที่บ้านก็ได้ ทิ้งไว้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แล้วเอากลับมาซิงค์อีกรอบหนึ่ง ผมเชื่อว่าขึ้นมาแน่นอนนะครับ โอเค ถ้าขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าพร้อมที่จะใช้งานตัว ECG วัดได้แล้วใน Fitbit Sense นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการวัดว่าวัดอย่างไร วิธีการนะครับในการวัดก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้เข้าไปที่หน้าแอปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ ECG พอเลือก ECG ขึ้นมา เขาจะมีคำแนะนำว่าให้เราเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ เอามากดบริเวณมุมตรงนี้นะครับ นิ้วชี้กดตรงนี้ นิ้วโป้งกดตรงนี้นะครับ แล้วก็นิ่งๆ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที เจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ จะขึ้นคำว่า data collect แล้วก็ analyzing เขาก็จะบอกเลยว่า normal sinus rhythm นะครับ your heart rhythm appear normal แล้วก็จะมีคำอธิบายขึ้นบนหน้าจอนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วเลื่อนมาล่างสุดนะครับ ให้เลือกคำว่า done คือเรียบร้อย แค่นี้เอง เสร็จแล้วต้องไปเปิดในแอป Fitbit นะครับ ไปที่ Discover ไปที่ Assessment and Report นะครับ เขาจะขึ้นคำว่า Heart Rhythm Assessment นะครับ ก็จะขึ้นคำอธิบายขึ้นมานะครับ ให้เราลองอ่านดูก็ได้เพื่อจะได้เข้าใจในความหมายของการวัดตัว ECG นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกที่ View Result นะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยว่า เห็นไหมครับ วันนี้ผมวัดไป สาม ครั้ง ตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็น normal sinus rhythm นะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่า normal sinus rhythm your heart rhythm appear normal แล้วก็มีคำอธิบาย อัตราการเต้นของหัวใจผมอยู่ที่ หกสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ average เสร็จแล้วก็เลือกคำว่า export พี ดี เอฟ for your doctor นะครับ แล้วก็ got it ผมมีข้อสังเกตนะครับว่าการ export พี ดี เอฟ for doctor เนี่ย เหมือนกับจะทำได้ไม่แน่ใจนะครับ ทำได้วันละครั้งหรือเปล่า เพราะว่าผมวัดไปตอนเช้า ผมยัง export report เนี่ยไปที่อีเมลผมได้ แต่พอมาช่วง สิบเอ็ด โมงนะครับ เนี่ย ผมจะ export report ไม่ได้แล้ว ช่วงเย็นเมื่อกี้ที่ทำให้ดูเมื่อกี้ก็ export ไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอทดลองก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆคือผมสามารถจะดู report ได้ โดยการแชร์เข้าไปที่อีเมลของผมแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัว report นะครับ ซึ่งผมได้จากการวัดเมื่อช่วงเช้านะครับ เขาก็จะส่งเมลไปให้ที่อีเมล แล้วก็ลักษณะ report ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะบอกเป็น Heart Rhythm Assessment นะครับ Record เวลา หกโมงเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็จะมีเขียนว่า normal sinus rhythm นะครับ your heart rhythm appear normal แบบนี้ แล้วก็จะขึ้นเป็นกราฟนะครับ แสดงจังหวะการเต้นของหัวใจในช่วง สามสิบ วินาที นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมไปค้นพบจากการได้อ่านในเว็บไซต์ โดยการเปลี่ยนชื่อประเทศ สุดท้ายก็สามารถใช้ ECG ได้ในประเทศไทยนะครับ ก็ทำให้ ความตั้งใจของผมที่ผมซื้อ Fitbit Sense มาใช้ตอนแรกเนี่ยนะครับ เพื่อ track ข้อมูลสุขภาพ โดยเฉพาะ ECG เนี่ย สุดท้ายก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดิมที่ตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ Fitbit Sense และว่าจะขายต่อเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนใจเอากลับมาใส่เพื่อใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วทดลองเอาไปใช้งานหรือมีคำถามเนี่ย สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ